รายการต่อไปนี้เป็นรายการสำหรับเด็กปฐมวัย ผลิตขึ้นสำหรับผู้ชมในวัย 3-5 ปี และมีบริการเสียงบรรยายภาพและคำบรรยายแทนเสียง ท่านสามารถเลือกรับชมได้จากเครื่องรับโทรทัศน์ หรือกล่องรับสัญญาณดิจิทัลทีวี
Good morning สวัสดียามเช้า มาเล่นมาเรียนมารู้ Speak English funny เย่เย่เย่อีเย่เอ กับพี่ดราโก
สวัสดีครับ ได้เวลามาเล่น มาเรียน มารู้กับพี่ดราโก้ในบ้านมหัศจรรย์ Wonder House กันแล้วครับ แม่ วันนี้อากาศดีเหมาะกับการทำกิจกรรมกลางแจ้งมากๆเลยครับ พี่ดราโก้ก็เลยหยิบกระดาษกับปากกาออกมานั่งวาดรูปรอน้องๆครับ อ้าวมากันแล้วเหรอครับ สวัสดีครับทุกคน แนะนำตัวกันก่อนเลยครับ มีใครกันบ้าง
สวัสดีค่ะ หนูชื่อน้องพอใจค่ะ สวัสดีค่ะน้องวิทย์ครับ สวัสดีค่ะน้องตังตังค่ะ สวัสดีครับน้องดีเก้ครับ
วันนี้อากาศดี พี่ดราโก้เลยอยากชวนน้องๆมาเรียนรู้เรื่องธรรมชาติบนท้องฟ้าด้วยการวาดรูปใบคำ น้องๆพร้อมกันหรือยังครับ
พร้อมแล้วค่ะ
มาที่คนแรกน้องพอใจ มองไปบนท้องฟ้าน้องพอใจนึกถึงอะไร วาดออกมาเลยครับ เป็นภาพอะไรนะ เพื่อนๆทางบ้านลองเดาดูนะครับ น้องๆคิดว่าน้องพอใจวาดรูปอะไรครับ
ท้องฟ้า
เอาละได้เวลาหาตัวอักษรแล้วครับ ลุยกันเลย ช่วยกันหาเลยนะครับ ถ้าเสร็จแล้วมาสะกดคำนี้พร้อมกันเลยครับ
SKY Sky ท้องฟ้า
S K Y Sky ท้องฟ้า ต่อไปถึงตาน้องวิทย์แล้วครับ น้องวิทย์จะวาดอะไรนะ น้องๆคิดว่าคืออะไรครับ เหมือนจะเป็นเสี้ยวเห็นตอนกลางคืนนะครับ
พระจันทร์
งั้นไปหาตัวอักษรมาเรียงเป็นคำศัพท์กันเลย น้องๆทางบ้านคิดตามไปด้วยนะครับ ว่ามีตัวอักษรอะไรบ้าง
MOON มูนพระ จันทร์
MOON Moon พระจันทร์ คนต่อไปน้องตังตังลงมือเลยครับ แล้วภาพที่น้องตังตังวาดคืออะไรครับ
ดาว
ถ้าเสร็จแล้วมาสะกดคำนี้พร้อมกันเลยครับ
STAR star ดาว
STAR star ดวงดาว มาถึงคนสุดท้ายน้องปีเก้ลงมือเลยครับ แล้วภาพนี้ก็คือ
พระอาทิตย์
ถ้าพร้อมแล้วไปหาตัวอักษรกันเลย มีตัวอักษรอะไรบ้างนะ น้องๆทางบ้านคิดตามไปด้วยนะครับ
SUN sun พระอาทิตย์
SUN sun พระอาทิตย์ ธรรมชาติบนท้องฟ้าเป็นสิ่งมหัศจรรย์มากครับ ในตอนกลางวันท้องฟ้าจะเป็นสีฟ้าสดใส มองเห็นดวงอาทิตย์และก้อนเมฆ แต่พอพระอาทิตย์ตกดินกลายเป็นตอนกลางคืน น้องๆก็จะมองเห็นดวงจันทร์และดวงดาวต่างๆครับ เอาละครับเด็กๆ รู้คำศัพท์หมั่นทบทวนจำขึ้นใจ แล้วกลับมาสนุกกับพี่ดราโก้ใหม่นะครับ พี่ดราโก้รอน้องๆอยู่นะ บ๊ายบาย
มาเล่นเกมภาษาอังกฤษครับ วันนี้พอใจได้เล่นเกมวาดรูปหาคำศัพท์ค่ะ มาสนุกด้วยกันนะคะ บ๊ายบาย